คิดใสไทยแลนด์ซีซั่นหก เยาวชนคนรุ่นใหม่
ต้องกล้าแสดงออกในสิ่งที่ถูกต้อง
ต้องคิดดี ทำดี
พูดดี ที่สำคัญ
ต้องเท่โดยไม่พึ่งการพนัน
ว้าว
หากคุณมีความฝัน
และมีความสามารถ
ร้อง
เล่น
เต้น
แสดง มาคว้าความสำเร็จ
บนเวที Kidsai Thailand season หก
ชิงทุนการศึกษา
และของรางวัลมากมาย
รวมมูลค่ากว่า หนึ่ง ล้านบาท
พร้อมรับโอกาสเข้าสู่วงการบันเทิง
ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คิดใส ดอท คอม
ถึง สามสิบ พฤศจิกายนนี้
เยาวชนไทย
ห่างไกลการพนัน
สนับสนุนโดย สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล และมูลนิธิปัญญาวุฒิ
คิดใสไทยแลนด์ซีซั่นหก